สำลีเรียกแม่จ้า เป่ามีปลิวนะคะ ทุกคนคะ เบาๆนะคะ โอ้โห ดูเยื่อใยโอ้โห รสอยากให้ดูกลูเตนของแป้งนะคะ โพรงอากาศละเอียดมากแม่ ดูเยื่อใยนะคะ อือหือ ทุกคนเยื่อใยเป็นเส้นเป็นเส้นคือแบบ นี่คือละลายในมือนะคะ อย่าแบบเออละลายในปากอ่ะ มันแบบมันจิบจิบอ่ะ คือถ้าได้เบอร์นี้นะ ละลายในมือของแท้แม่ เป่ามีปิวอ่ะ สำลีเรียกแม่ นุ่นยังแพ้เลยนะคะ ทุกคนนับเส้นใยสู้กันเลยค่ะ นับเส้นใยเลย เคยกินขนมปังที่ไหนนุ่ม และเส้นใยมีเยื่อ มีใย เหนียว ละลายในมือสำลีเรียกแม่แบบนี้ไหม นี่แหละคือโชคุปัง คือเทพของขนมปังนุ่มแสนนุ่มสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แทบจะกินเปล่ากินเปลือยแล้วลืมกลืนไม่ต้องจิ้มอะไรเลยค่ะ